ชุมทางดาวทอง
4 อุ๋ยชุติการของแสงสาวสวยที่ทำเอาหนุ่มๆเคลิ้มไปตามๆกันเวลาร้องเพลง
ก็ฝากท่านผู้ชมทางบ้านเป็นกำลังใจแล้วก็โหวตให้น้องอุ๋ย ID 04 ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
มาที่ ID 04
ค่ะน้องอุ๋ยจากจังหวัดสระบุรีใช่ไหมคะรอบที่แล้วร้องผลงานเพลงอะไรคะ
น้องอุ๋ย
บอกเป็นอย่างเขาเข้าใจค่ะ
มา
แล้ว
เตรียมนะต้องมีฟ้าผ่านะดูแล้วเนี่ย
ยังป๋าต้องรอดูก่อน
แล้ววันนี้ล่ะคะอุ๋ยเอาเพลงอะไรมาให้คณะกรรมการได้ฟังกัน
แรกตั้งใจฮักค่ะ
บ่เป็นหยังดอกน้องไงเข้าใจดี ที่วันนี้เขามีความหมายกว่าอาย ถึงไม่หอยหักวันเก่าของสองเฮายังรบกวนหัวใจถึงเสียดายแต่อายหัวเสียเจ้า ไปแล้ว มองบ่เห็นแววความหักในสายตา ก็หัวว่าอายถือกลับพาออกจากหัวใจ เจ้า คงบ่แม่นคนอื่นคนไกลถึงหลับตาก็หัวว่าเป็นเขาแค่อยากถามเหตุผลที่ฮักเฮา กระเด็น มันบ่เป็นคือจังน้องเว้าหักอายหลายพอ ตายแทนได้ฟ้าบ่โยกดินบ่สลายสิฮักบ่จางแล้วมันเกิดอิหยังกับความฮักเฮา น้องจึงได้คบเขาจิ้มอายน้ำตาพังใส่ว่าฮักสิบ่เพมังหักบ่จางปานสางห่างแท้นอ มาขุดใจอายไว้แล้วก็ไปกับเขา ลงลืมน้ำบ่เก่าเจ้าเลือดเย็นถึงใจ คัก แรกๆก็ตั้งใจฮักได้จากพักก็ตั้งใจลืมกันฝากก็ใส่ดินยังบ่สั่นคือเปลี่ยนใจง่ายแท้ แรกๆก็ตั้งใจฮักได้จากพักก็มา ทิมกันฝากก็ใส่ดินยังบ่สั่น ก็ลืม อ้ายแล้ว ขอบคุณค่ะ
คุณอารมณ์แบบว่า
เป็นไงครับอารมณ์
ผ่านไปแล้วรู้สึกยังไงบ้างตอนนี้
โล่งไหม
หนาว
อุ้ย
เกิดอะไรขึ้น
ฝั่งนี้ยกก่อนฝั่งนี้ยกก่อน ฝั่งนี้ยกก่อนฝั่งนี้ยกก่อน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 เลย
ให้น้องเขาเลือกเอาให้น้องเขาเลือกเอา
โอเคเดี๋ยวผม
เขาอยากอยู่ค่ายไหนให้เลือกเอา
เอามือลง
ผมขอแสดงริบหรี่ของผมต้องการด้วยครับ
เดี๋ยวตอนนี้ทุกกลุ่ม
ยกกันหมดเลย
ยกกันหมดแสดงว่า ในแต่ละกลุ่มต้องมี คนที่ชอบในแต่ละกลุ่ม
ไม่ใช่หรอกแต่ละกลุ่มต้องมีความคิดชั่วๆแน่ๆในแต่ละกลุ่ม ไม่แล้วเมื่อกี้ยันตรงนี้ด้วยนะมาถึงนี่แล้วนะเมื่อกี้เนี่ย
เราจะเริ่มจากกลุ่มไหนก่อนดีอะคะ
วันนี้ เมื่อทุกคนเนี่ยใช้สิทธิ์
ค่ะ
สิทธิ์สุดท้ายคือตัวนักร้องจะต้องเลือกค่าย
ค่ะ
เขาจะเลือกค่ายไหนน้องอุ้ยน้องอุ๋ยน่ารักเลย ถ้าน้องเลือกใครถ้าตรงกับที่เขาเลือกน้อง
เดียวเท่านั้น
ได้สิทธิ์ฟ้าผ่าแต่ถ้าไม่ตรงนะครับ โมฆะครับต้องรอรอบหน้า อุ๋ยจะต้องเลือกค่ายใน3กลุ่มนี้คุณเลือกค่ายไหน คุณจะเป็นนักร้องค่ายไหนคุณเลือกเลยถ้าตรงกันคุณเป็นนักร้องคนนั้นทันทีครับ เลือกค่าย
ขอเลือก ค่ายที่หนูได้ คุยกับคุณแม่ไว้ตั้งแต่แรกนะคะถ้าเกิดว่ามีโอกาส เพราะแม่ก็ บนไข่ไว้100 ฟอง
แม่มาไหมเนี่ย
แม่อยู่นู่นค่ะ
ไหนแม่แม่ไหน
คุณแม่สวัสดีค่ะ
ผมไม่รู้ว่าที่น้องอุ๋ยพูดจริงหรือเปล่า แสดงว่าคุณบนไข่ไว้อยากเป็นศิลปินค่ายไหนครับ
แม่บอกเลยแม่บอกเลย
ให้แม่เป็นคนตอบเพราะว่า
แม่ตอบ
ค่ายนี้ก็เป็นค่ายหนึ่งที่แม่ติดตามมาตลอดและศิลปินในค่ายแม่ก็ชอบมากด้วย
ค่ายอะไรคะ อาย
หนูเป็น FC ค่ายต้นไม้มิวสิกค่ะก็ขอเลือกพี่เอต้นไม้มิวสิกค่ะ
แต่ ยังไม่รู้นะครับ เป็นไม้เป็นสองกลุ่มแต่กลุ่มนี้ถ้าพี่เอ๊ะไม่ได้เลือกเราเราจะไม่ได้สิทธิ์อินดี้ฟ้าผ่ากลับไปเป็นนักร้องอย่างเดิมนะครับไม่มีโอกาสเป็นศิลปินนะกลุ่มนี้ครับ ใน4คนนี้ใครที่เลือก น้องอุ๋ยเป็นอินดี้ฟ้าผ่าครับ
ผมพูดแทนกลุ่มก่อนนะครับว่าใน4คนเนี่ยมีคนเลือกน้องเขา2คน นะครับ
2คนนั้นคือ
สิทธิ์นั้นเป็นของน้องเพราะผมเลือกเขาครับ
2 นาทีเปลี่ยนชีวิตอินดี้ฟ้าผ่าวันนี้น้องอุ๋ยเป็นศิลปินค่ายต้นไม้มิวสิก
เชิญน้องอุ๋ยมาขอบคุณ
อันนี้คุณแม่ อีกคนค่ายหนึ่งอ่ะอีกค่ายหนึ่งค่ายอะไร
แล้วอีกค่ายหนึ่งใครบ้างครับอีกค่ายหนึ่งใครเฉลยนะครับ
สิงห์มิวสิกครับผม
มาดูด้านขวาด้านขวานี่ค่ายไหนเป็นคนฟ้าผ่าครับ
ลายไทยเรคคอร์ดครับ
โอ้โห มาดูด้านหน้าด้านหน้าใครฟ้าผ่าครับ
บิ๊กเลิฟครับ
วันนี้นะฮะเราได้อินดี้ฟ้าผ่าตรงใจกันแล้วนะครับนั่นก็คือน้องอุ๋ยศิลปินค่ายต้นไม้มิวสิก
มาแล้วครับผม
อุ๋ยร้องเพลงมากี่ปีแล้ว
ประกวดมาตั้งแต่7 ขวบค่ะ
เท่ากับ
20 ปี
20 ปี 20 ปีค้นหาฝันประกวดมากี่เวที
ประกวดมาตลอดเพราะว่า คุณแม่จะพา ถ้าเกิดมันไกลมากก็จะนั่งรถทัวร์ไปแต่ถ้าเกิดจังหวัดใกล้ๆห่างกันแค่จังหวัด2 จังหวัดหรือสระบุรีใช่ไหมคะถ้าเกิดแค่โคราชหรืออยุธยาหรือลพบุรีก็จะไปมอเตอร์ไซค์ค่ะ
แต่วันนี้ครับไม่ต้องไปมอเตอร์ไซค์แล้ว
ขี่จักรยานแทน
ไปรถขนไก่แทนนะครับผม ค่ายต้นไม้มิวสิกค่ายเดียวกับแซคชุมแพ
แล้วมันเกิดยังกับ